จากวันนี้จะเป็นวันสงกรานต์ที่หลายคนเล่นน้ำและก็กลับภูมิลำเนานะคะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันครอบครัวด้วยหลายครอบครัวอยากให้มีครอบครัวที่มีความสุขโดยเฉพาะช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้นะคะอยากให้ลูกหลานกลับบ้านไปแต่ว่าบางครอบครัวปรากฏว่าต้องอยู่กับลูกที่ติดยาเสพติดไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะอย่างคุณแม่ซึ่งอยู่ที่จังหวัดตรังใช้ชีวิตกับลูกชายที่ติดยาเสพติดมานานกว่าสิบปีค่ะรีดไถแล้วขอเงินทุกวันวันละ เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทบางวันขอเงินหลักพันจนแม่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าลูกเริ่มมีอาการหลอนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือด้วยการพาลูกกลับไปบำบัดค่ะ สภาพครอบครัวของหญิงชราอาชีพแม่บ้านพักอาศัยอยู่และทำงานกับนายจ้างในตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังมีลูกชายหนึ่งคนค่ะอายุสามสิบปีติดยามานานนับสิบปีแล้วจำเป็นต้องพักอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะท่ามกลางความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นได้หากลูกชายเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ตัวของแม่เนี่ยบอกว่าขณะนี้ลูกชายมีอาการนั่งบ่นพึมพำพูดคนเดียวตลอดเวลาในห้องพักไม่ยอมไปทำงานถึงแม้ว่าจะพยายามขอร้องมาแล้วหลายครั้งให้ไปบำบัดก็ตาม
มา แล้วก็ทำงานกับผมมา ผม ผมเห็นเขาเนี่ย
และเคยถูกจับส่งไปโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ยอมไปตามที่หมอนัด
ผมก็จะช่วยเหลือ ผมยังเคยบอกให้เขาเนี่ยหนี แม่ก็เอาไม่อยู่
กลับมาเสพยาอย่างต่อเนื่อง
จนป่านนี้แม่ก็ทำงานเดือนหนึ่ง
ปัจจุบันลูกชายจะรีดไถเงินทุกวันนะคะมากที่สุดวันละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทเฉลี่ยเดือนละไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดพัน บาทถ้าย้อนไปดูชนะเฉพาะเดือนมีนาคมลูกชายขอเงินไปซื้อยาบ้ารวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทหากมีหน่วยงานไหนช่วยได้นะคะอยากให้ช่วยพาลูกไปบำบัดเพื่อให้หายจากอาการติดยาเสพติด ทางด้านของนายจ้างนายรัฐผู้กลางบอกว่าลูกจ้างคนนี้ทำงานกับตัวเองมานานสามสิบปีแล้วค่ะเลี้ยงลูกเพียงคนเดียวมีลูกอายุสิบกว่าปีก็เริ่มติดยาตัวเองในฐานะที่เป็นนายจ้างพยายามหาทางในการช่วยเหลือมาโดยตลอดเคยพาตำรวจไปจับกุมด้วยนะคะนำไปดำเนินคดีแต่ตำรวจบอกว่าไม่สามารถดำเนินคดีได้ค่ะเพราะว่ายังไม่เคยมีการก่อเหตุขึ้นหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนจึงยังไม่มีความผิดใดๆค่ะ
ทุกวัน แล้วไม่มีประโยชน์แม่ก็เงินเดือนก็ไม่พอใช้แล้วแม่ก็เดือดร้อน ก็อยากจะมีลูกคนเดียวด้วย อยากจะให้เด็กคนนี้ได้ดีแต่ว่าจะปฏิบัติอย่างไร พอเอาไปรักษาเขาก็ไม่ไปต้อง จะจะหาเหตุว่าให้เจ้าหน้าที่พาไปบำบัดที่สงขลานะเขาว่าดี
ตัวของนายจ้างยังฝากเสียงสะท้อนไปขอความช่วยเหลือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะเนื่องในวันครอบครัวของไทยอยากให้นายกรัฐมนตรีช่วยแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดเพราะสังคมไทยทุกครอบครัวได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดทั้งคนคุ้มคลั่งฆ่าคนอื่นตายลักทรัพย์ลักผลผลิตทางการเกษตรลักปาล์มน้ำมันทำให้คนเดือดร้อนกันไปหมดตอนนี้กลุ่มแรงงานประมาณร้อยละแปดสิบติดยาเสพติดค่ะซึ่งก็เคยประกาศว่าจะแก้ปัญหาแต่ตอนนี้รัฐบาลทำงานผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วกลับเห็นว่าสถานการณ์ยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น